เมื่อมีสติก็จะตัดภพชาติลงสั้นลงเรื่อยๆสุขทุกข์ดีชั่วเราเขาก็จะลดลงเรื่อยๆสั้นลงสั้นลง กำลังของมหาสติมหาปัญญาจึงเกิดขึ้นในขณะที่เรารู้สึกตัวหรือการตัดภพชาติ ให้จิตเข้ามาอยู่ที่ฐานของกาย ผู้ใดเห็นได้อย่างนี้ซ้ำๆตลอดทั้งวัน ไม่นานจิตจะเริ่มเรียนรู้ว่าจิตที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่เรา เป็นธรรมชาติที่มันคิดเองปรุงเองแต่งเองเกิดเอง พอมันหมดอาหารของอวิชชาก็คืออารมณ์พอใจไม่พอใจอารมณ์เฉยๆเมื่อหมดอาหารของอวิชชา จิตก็จะทำลายตัวเองหรือว่าดับลงเรียกว่านิโรธะ ดับลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนจิตย่นย่อหดเข้ามา จนเห็นต้นตอของการเกิดก็คือผู้รู้ตัวรู้เรารู้ จะเหลือแต่ มันคิดของมันเองไม่ใช่เราคิด จะเหลือแต่รู้ของมันเองไม่ใช่เรารู้ บังคับบัญชาไม่ได้ เป็นไปตามเหตุปัจจัยมีเหตุให้เกิด จิตมันก็เกิดมีเหตุให้ดับมันก็ดับของมันเอง บังคับบัญชาแทรกแซงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรเลยไม่ได้ สักอย่างในโลกนี้ เมื่อเห็นได้ดังนี้จึงเกิดปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุธรรมนั้นย่อมดับลงด้วยเหตุ ด้วยเหตุแห่งการเจริญมหาสติมหาปัญญาเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาคือจิตอันยิ่งศีลอันยิ่งปัญญาอันยิ่ง เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อจิตเห็นการทำนานดังนี้ ไม่เข้าไปควบคุมเป็นเจ้าของ จิตอีกต่อไป ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆซ้ำๆแล้วๆเล่าๆไม่วันใดก็วันหนึ่งพวกท่านจะเห็นความจริงดังนี้แล